โดนไหม ไกลเกิน ขึ้นสักไกลเลยนะ นัดแรกดูลูกก่อนว่าขึ้นหรือว่าตก โอเคนัดที่สองโอกาสค่อยๆมา เพราะว่านัดแรก เราไม่รู้ว่าปืนเรา ลูกจะตกหรือว่าจะขึ้นเพราะ ลำนี้เพิ่งมายิงนะครับ โอเคเดี๋ยวมารอดูนัดที่สองนะครับขึ้นไกลมาก โดนไหม โดนไหม ลอกท้องเอาโดนเรียบร้อย โดนวิ่งไปเลย ไปเลย มานี่เลย มานี่ โอเคเรียบร้อย ไม่ติดนะ ไม่ติดนะติดไปแล้ว ไอ้เหี้ย อ้าวติดเฉย โอ้โห แรงเยอะเกิน เงี้ยงเดียวซะด้วยไอ้สัตว์ จะหลุดไหมเนี่ย สวยงามขึ้นตีแบบนั้นก็จบสิครับ มีช็อตยิงกับเขาสักทีโอเคโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น หกสิบ ปอนด์นะครับ หกสิบหรือว่าแปดสิบน่าจะหกสิบนะ สายเก่าซะด้วย โอเคงั้นเรามัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้หมดแรงเดี๋ยวลงไปเอา ยังอยู่นะยังอยู่ ต้องเอาเรือแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าจะเรือมีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวลงไปเอานะครับ ดูอยู่นี่ กำลังลงไปเอานะครับ จะดู มีลุ้นมีลุ้น Tu. Ah, tu. Ah, kupas. Untuk ge, tak ge ni. Tengok ada. Kupas, ah kupas lah. Halal. Tebak ikan. Tebak ikan. Tak apa kat ikan.
Kali ke tu.
Tak. Ah, enggak.
Jadi ya.
Hmm.